ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว พี ซี พี ทุกท่านนะครับสำหรับเอ่อ พี ซี พี คนทำมือนะครับ อันนี้ผมก็จะมา อธิบายเรื่อง พี ซี พี สักเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่าผมก็ชอบในการ เล่น พี ซี พี เหมือนกัน ตอนแรกก็ดูทาง YouTube อยู่อะไรอยู่ ก็ศึกษามาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เลยลองทำดูเองนะครับ อันนี้เป็นส่วนมากก็จะทำมือเองทั้งหมด ก็จะมีบางอย่างที่ซื้อสั่งซื้อมาทาง Lazada ก็อย่างอันนี้จะเป็นท้ายพับ ก็สั่งซื้อมาในราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ กิฟมือก็ สามร้อยเก้า บาท นะครับ ส่วน ชุดค้อน โหลด แล้วก็หลอด แล้วก็วาล์วตัวนี้เป็นวาล์วยิงตรงนะครับ <coughs> ชุดนี้จะทำเองทั้งหมดนะครับ โหลด ค้อนแล้วก็ ส่วนโม่ <coughs> โม่อันนี้ก็ทำเองครับ ก็คิดเอา ใช้ระบบมือหมุนเอานะครับ ก็คืองบน้อยครับ ไม่ค่อยมีตังค์ก็เลย ทำเอาคิดเอา ส่วนกล้องอันนี้น่าจะเป็น เพื่อนๆเขาให้มาเป็นกล้องที่ว่าเขาเอาไว้ดูในสนามกอล์ฟ ก็เลยเอามาประยุกต์ใช้นะครับ อันนี้ก็ของฟรี นะครับ ส่วน ชุดไกชุดไกก็ทำเองทั้งหมดเหมือนเป็นไก เอ็ม สี่ นะครับ เป็นไกตก ระบบไกตก ดูจาก YouTube แล้วก็มาคิดทำเอาเองนะครับ ส่วนลำจะเป็น ลำทองเหลืองยาว ยี่สิบสี่ นิ้ว นะครับ พร้อมครอบลำ อันนี้ซื้อมาในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ สั่งซื้อมาจากในแอปของ Lazada เหมือนกันนะครับ เก็บเสียง เก็บเสียงก็ทำเองครับ เป็นท่อ พี วี ซี ด้านในจะเป็นไม้ทั้งหมดนะครับ เป็นไม้ แล้วก็ใช้ เอ่อ มิลลิ่งกัดเอาด้านในห้องด้านในนะครับ ก็เก็บเสียงก็โอเคอยู่ ก็จะมีสั่งซื้อพวกเอ่อเกจ แล้วก็มีควิก วันเวนะครับ ที่สั่งซื้อมา อันนี้ อันนี้ทำเองไม่ได้นะครับ ก็รวมๆแล้วตัวนี้ราคาน่าจะไม่เกิน เอ่อ ประมาณไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ ที่ผมทำไปนะครับ เพราะว่าผมจะมีความรู้เรื่องช่างบ้าง เนื่องจากว่าผมก็ทำผลิตเกี่ยวกับ พวก conveyor ลำเลียงอะไรพวกนี้นะครับ ก็เลยพอจะทำเองได้ อันนี้ก็ได้ทดสอบแล้ว ยิงก็โอเค ใช้งานไปได้สักพักหนึ่งแล้ว ระยะที่ สามสิบ เมตร หวังผลได้เลยครับ ไม่เคยพลาดนะครับ ก็อันนี้เป็นกระบอกแรก ลำแรก ที่ผมทำ แล้ว ดูไปดูมามันไม่ค่อยสวยครับ ไปดูตามคลิปตามอะไรต่างๆ แล้วเอออยากได้ที่มันใหม่ๆขึ้น ก็เลย มี กระบอกที่สองตามมาครับ คือตัวนี้ครับ เอ่อ ตัวนี้ก็ซื้อของก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ สั่งซื้อมา เหมือนกันนะครับ เริ่มจาก ตัวชุดพานท้ายกับแกน ก็ประมาณ หกร้อยกว่าบาทนะครับกิ๊บมือสามร้อยเก้าบาท ชุดโหลด พร้อมโหลดติดค้อนนะครับตัวนี้ ราคา สามพันสองร้อย บาท โหลด ทีละนัด ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท กล้อง สโคปนะครับ หนึ่งพันห้าสิบบาท จะมีชุดไกก็ทำเองเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วาล์วเยื้องวาล์วเยื้องตัวนี้ก็ทำเองนะครับ จะมีสั่งหลอด หลอดพร้อม regulator ตัวนี้มาในราคา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทนะครับ ส่วน เอ่อลำเป็นลำทองเหลืองแปดเกลียว ยาว ยี่สิบ ยี่สิบ นิ้วนะครับผมสั่งมาที่จริงมันเป็นยี่สิบสี่ ตอนนี้ผมมาตัดออกครับเพราะว่าต้องการให้มันสั้นลงนะ ส่วนแหวนรัดลำ แหวนรัดลำนี่ก็ทำเอง ครอบลำจะเป็นสแตนเลสสี่หุ่น ก็ทำเองครับสั่งแต่ลำทองเหลืองมานะครับ ครอบลำครอบลำก็ ตรงส่วนปลายนี่ก็จะกลึงเป็น เหล็กนะครับสวมเข้ามาแล้วก็ยึดด้วย ยึดด้วยตัวหนอนด้านล่างนะครับด้านด้านปลายก็กลึงเกลียวเพื่อสำหรับใส่เก็บเสียงเก็บเสียงตัวนี้ก็ทำเองอีกเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ชุดนี้จะเป็น เป็นกลวยนะครับด้านในแปดห้องมีแปดห้องทำเองนะครับท่อ พี วี ซี ด้านในเป็นไม้ทั้งหมดอีกเหมือนเดิมเพื่อเน้นความเบาแต่ว่าเรื่องความเงียบ ผมว่าไม่แพ้ของที่ซื้อมาแน่นอนนะครับค่อนข้างเงียบอันนี้ก็เทสแล้ว ระยะสามสิบเมตรก็ กลุ่มเหรียญสิบนะครับตัวนี้เหรียญสิบบาท เดี๋ยววันหลังผมจะมารีวิวเอ่อเทสดูกลุ่มกลุ่มกระสุนให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ลงทุนไป ก็เยอะนิดนึงกว่าก็จะเยอะกว่า กระบอกแรกนะครับ กระบอกแรกจะจะค่อนข้างจะทำมือเองทั้งหมดนะครับ ส่วนกระบอกนี้ก็สั่งของเพิ่มขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับชุดนี้ก็หกร้อย หกร้อยนิดๆตัวนี้ก็สามร้อยเก้าบาทนะครับตัวนี้ สามพันสองร้อย กล้อง หนึ่ง พันห้าสิบบาทอันนี้ ก็ตามที่บอกไปตั้งแต่แรกนะครับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบบาท เอ่อ ลำกล้องแปดเกลียว ยี่สิบสี่นิ้วผมสั่งมาในราคา เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าบาทจาก Lazada นะครับ ตัวนี้ก็หาวัสดุ เหลือใช้ทำเอานะครับ ก็รวมๆแล้วก็ประมาณสักเอ่อ พันสองหกสิบ สามพันสอง ก็งบก็ไม่แพงมากเท่าไหร่ตัวนี้นะครับ พอพอพอ พอได้เล่นนะครับ เนื่องจากว่า ตัวพี่ใหญ่นะครับใช้งานมาก็ค่อนข้างเยอะแล้วอันนี้เป็นระบบยิงตรง นะครับ ลมไม่ค่อยนิ่งแต่ตัวนี้เอ่อผมเทสดูผมตั้งเลขไว้ที่พันห้าร้อย ห้าสิบ เนื่องจากว่าผมไม่ได้ยิงไกลมากครับยิงก็ในระยะประมาณสามสิบเมตรพอถ้าไกลกว่านั้นก็คงจะเอ่อ ไม่ไม่ ไม่ไหวนะครับ เพราะว่าผมต้องการประหยัดเรื่องลมเรื่องอะไรนิดนึง ก็เลยทำปรับเลขไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ห้าสิบ แค่นั้นนะครับ วาล์วตอนแรกผมก็สั่งจาก Lazada เป็นของร้านมีอยู่ร้านหนึ่งที่เขามาขายเป็นราคาประมาณอยู่ที่เอ่อ เอ่อเก้าร้อยกว่าบาท วาล์วเยื้องนะครับ ตอนนี้ผมสั่งไปปุ๊บรอไปหลายวันแล้วไม่มีของมาก็ เอ๊ะผมก็เลยเข้าไปดูเช็คดูทีอ้าวสรุปว่าเป็นของหมด ผมก็เลยเปลี่ยนใจทำเองเลย นะครับ ก็ จาก จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายไปอีกนะครับ ครับโดยรวมแล้วก็โอเคนะผมว่า นะ ก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ